สวัสดีครับ FC ครับ นี่ ไปปัจฉิมครับ ทีมงานวัยรุ่นนี่ไปปัจฉิม <coughs> ปัจฉิมนิเทศ นำทีมโดยเจ้าสไปซ์ปังปอน ทีมงานวัยรุ่นนะครับ <laughs> ไปไหนกัน
ไม่รู้
<laughs>
โรงเรียน
พี่เพชรจะรับวุฒิเนาะ พี่เบลจะรับวุฒิ ทีมงานไปรับวุฒิครับ เจ้าอ้วนกินแล้วไม่ขี้
บ้านมี
ทำอะไรมัน
มาลงมา
เจ้าหมูภูมิรถดัง ทางหลัง หมาภู หมาภูท่อดัง เสกรถแต่ง <laughs> เอา ไปแล้วขึ้นรถระบาด
ไปกันนะยิงเมย์
ใช่ละพวงมาลัยอีเบลลืมนะบ่
เด้
ไปชื่นชม ลูก ปัจฉิม
ดอกไม้บูดอยู่ผู้
เปิดแอร์แรงๆนะก่อนกูหอน
เปิดไว้แห้งแน่
นั่งลงไปจะได้กระโลก
บักคำพานครับ
เบิ่งน้องเด้อทัว
เด้อ
บักคำพานกับอีคำเลาะครับ พี่น้องครับ
แม่น
<laughs>
คำพานกับอีคำเลาะ
เออ
บักคำพานกับอีคำเลาะ
เออ
เอาทาได้แล้วเนาะ
มาหอดมองมาครับพี่น้องครับ คนหลาย นางสาวคำเลาะ คนแรก ทีมสนับสนุน ทีม นี่ที่หอย หอยข้อมันบ่นี่ บักคำพานฮะ โอ้ย นี่ครับ ยินดีนำความสำเร็จครับพี่น้อง มาเบิ่งให้กำลังใจลูกหลานครับ ไปหาหม่องซื้อดอกไม้ไป ซื้อช่อดอกไม้ให้ลูกนะ
แถวสามครับ พร้อมแล้วขึ้นมาครับ ยกบรรยากาศขึ้นครับ เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึง
เอาไปละกระเป๋า
ไปซื้อช่อดอกไม้ให้คำพานพุ้น
แถวสามครับ ขออนุญาตครับ ฝั่งนี้อีกนิดนึงครับ ขยับไปเลยครับ นิดนึง อีกนิดนึง โอเค
ผู้ปกครองครับ นักชื่นชมลูกหลาน หลายแห่ง นี่ หมอนี่ก็ มีรางวัลมาหอยคอให้มันก็คือ อามรถ <laughs> โอ้ขวงคัก
เบิ่งรถเขาที่บักถี่หนึ่ง
<laughs> โอ้ย นายขวงศักดิ์
ต่อไปครับ
นางสาวคำหลอก นี่นางสาวคำหลอก เหลือแต่คำพาน
เขาถ่ายอยู่หม่องใด ถ่ายรูปอยู่พุ่นบ่
นะครับ
หาซื้อซอดอกไม้ก่อนแม่
ซื้อซอดอกไม้ก่อน
นี่คืออะไรก็ได้ซอดอกไม้
ให้มันบาย บักคำพานข่อยก็ได้
บักคำพานก็ซาคำหลอก
<laughs>
ถ่ายคู่กัน
เดี๋ยวหาซื้อดอกไม้ให้ลูกก่อนครับ พี่น้องครับ โอ้ เฮ็ดเป็นเงินสดไว้กับพี่ครับ บางเขาเฮ็ดเป็นเงินสดเลย
100 เดียวครับ 100 เดียว 100 เดียวแม่ 100 เดียว
โอ้ อ๋อ
ขาย 500 ค่ะ 1,000 ขาย 1,100 ค่ะ
จังวะ เดี๋ยวข่อยสิซื้ออยู่
เดี๋ยวมังกรจ้ะ เดี๋ยวมังกร ใส่เสื้ออ้าย ฮะ เสื้ออ้ายดิ
เอา
มันเป็นเสื้อแล้วบ่บาดนั่นน่ะก่อยบ่
มึงพร้อมแล้วยัง
โอ้ย อ่ะ มันสิเซอร์ไพรส์ เอา
ผิดคุยเนี่ยไปพร้อมกันตอนเด็กเนี่ย เป็นหอยพร้อมกันนะ เพี้ยนได้หอยพร้อมกัน
ฮะ
แท่น
หน้าดอกไม้พอ
ผิดเทื่อเอาเลยผิดเทื่อผิด
ปาด
ผิดเทื่อนะ ถ่ายรูป ผิดเทื่อนะนี่ ถ่ายรูปน้อง
มาคำพานเฮานี่
ถ่ายรูปนะ
ถ่าย ถ่าย เอา ถ่าย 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 เอา
ถ่ายรูป
ให้อามรถพร้อม
ถ่าย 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 เอา ยังอยู่นี่เลย
<laughs> ขวงคักชัวก็ได้ เอาอามรถ
คืออย่าอายคนใช่ไหม
โอ้ย อาย อามที่ อามที่
ที่อามที่อาม
ว่าอามรถให้กันบัด
100 เดียว 100 เดียวเลยจ้า
<laughs>
100 เดียว 100 เดียว เขาขาย 1,100 1,000 เดียว ตาเห็ด
ไป
ตามมาพี่ปะ
ไปพุ่น ไปพุ่นไป
ผมไปถือมาไหน ไปถือมาไหน
คำเลาะบ่ เอ้ย มีแต่บักคำผานได้อยู่นี่ เด็กชายรับบุตรครับพี่น้อง
เอาผู้บ่าว เอาเบิ่ง เบิ่งถือไว้
ฮะ อันนั้นก้อย
หนีบก่อนไหม หนีบใส่แขนเสื้อมันน่ะ หนีบใส่ริบบิ้นน้ำมันก็ได้
<laughs>
มันไปเกี่ยว
คนนี้พิเศษกว่าหมู่เลยวะ
ครับ ครับ แม่กับผ้า
มื้อแลงกัน
ถือมาให้มึงนี่ ให้มันถือ
มื้อแลงกันต้มไก่
บักไหนถือให้มัน
จะลอง
เลย
ให้บัก ให้หมูถือซะ อายคน
ให้มันถือ ถือเอาแม่ ถือเอาไปไว้รถ ไปเดียว
เอาไปไว้รถ เอาไปท้ายรถไป
เห็นมันหนักปานนั้น กูก็เอาไปเดียวใส่
<laughs>
เดียวอยู่ใส่
อาเบลล่าเลย
ไปไหนอีเบล
มันแม่นพระเอกหมอลำมันนะ
<laughs>
ขั้นตอนหยัง เข้าไปขั้นตอนหยังวะนี่ต่อไป ถ่ายรูปบ่
บ่มีแล้ว ถ่ายรูปแล้ว
แล้วเบิดละ
เตรียมตัว ฮอดเฮียนบ่ให้เด้อ ฮอดเฮียนบ่เอา
นะ อันนั้นเงินพ่อ คือรางวัลของพ่อ
ไฟฟ้าของตัวที่ใส่
บาท 10 บาทครับ 10 บาท 10 บาท ดาวมีไว้เบิ่ง 10 บาทครับ 10 บาท ดาวมีไว้เบิ่งครับผม
อีคำพาน บักคำพานกับอีคำหลอกค่ะวะ
<laughs> ซุ่ม ซุ่ม เจ้าอยู่พุ่นบ่
ได้ถ่าย 10 บาท เดี๋ยวไปถ่ายใส่
ซุ่มทางไฟคนเต็มแล้ว เต็มเลย
คนหลายครับพี่น้องเอ้ย
นี่เด้ เทียบนี่มันจะ มันบ่มี กูก็สิยัดใส่กระเป๋านี่ล่ะ
โทรศัพท์ไผ
โทรศัพท์ข่อยนี่ล่ะ มันเอาให้กูหอบเสื้ออยู่
ก็สิประมาณนี้ครับผม แสดงความยินดีนำลูกบักคำผาน พี่น้องครับ ท้ายคลิปก็ขอบคุณเอฟซีทุกท่านครับ เข้ามารับชมเด้อ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เป็นกำลังใจนำครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ